ทักทายพี่น้องปองปายมาพบกับสองสาวครูบ้านนาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสาวครูพามาเลาะตลาดเวียดนามพี่น้อง ไป อืม ภาพภาพบรรยากาศตลาดพี่น้อง
Ờ ờ. Thôi chị lấy cho nó đôi xì bẻ bốn cái đôi chứ gì. Còn chi?
Em làm không dân xưa cùng cái này. Anh Thắng đưa số điện thoại của chị Trang á, Thắng Thắng không dân xưa. Nói cái đấy học là chị Trang.
Chị làm của chị là mười năm rồi. Mà chị ý là chị làm mười năm.
Thôi đừng ăn nhiều nữa.
Cướp Cướp lao về, cho chị Thủy cướp lao.
<laughs> หลายแถหลายวาเนาะ เกือบเรา
Lao cái nổi cho đi lao.
ไปพี่ไปพี่ พี่มาพี่
เม็ดบัวขนม เม็ดบัวขนมพี่คุณเรากับเปียรอนะ คุณเรากับเปีย
เบิ่งสินค้าพี่น้อง ปลาหมึก ไปไปรอเบิ่งเพราะว่าเวียดนามมีทะเลละเอ้อมีทะเลอ้อมรอบอยู่
Đưa cái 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 rồi.
Cái này đưa chụp nó rồi đi.
Đưa mà mẹ lên cầm cái tay đây.
Không nó ra hai chục ngàn mà.
ปลาหมึกแห้ง
Thùng là sáu sáng chết, sáu chén.
มาเบิงมาเบิงสาวลาวจ่ายเงินพี่น้อง นี่เด้ เงินล้านหนึ่ง จ่ายค่าปลาหมึก จ่ายค่าปลาหมึก ได้เลยเด้อพี่น้องเด้อได้เลยเด้อ
เพื่อกันให้เขาเอามือกันที่กาเอาชื่อเบิ่งกัน
ไปพี่น้องย่างเลาะบัดนี้ได้แหละ ต่อ
มันยังไงเนี่ย ประเดี๋ยว
นี่ อ่าคือพี่น้อง ตลาดก็จะกันใหญ่
ช่างอย่างเดียว ก็พอ อืมธรรมดามักหลบซื้อซื้อเอง เขาบอกวางตลาด
ลาวเสื้ออะไรลาวกระเป๋าเนี่ย
ๆ
ลาวกระเป๋าเนี่ย
งามอยู่กระเป๋ากะ
งามอยู่ลาวบ่มีเงิน
นี่มัน แล้วก็ เอาก็ออกได้บัดนี้
ขึ้นเสียบนน้ำปอก
ภาพบรรยากาศทั่วไปได้อพี่น้อง เข้ากับฝนตกออกกับฝนตกอันนี้คือ เป็นตลาด
เบอร์บ่มีเนาะโอ้โหเห็นบนก็ไกล ใส่เบอร์บ่หน้าวินคนเดียวมันบ่เสถียรนะเลยต้องซื้อมา มันมาตั้งนี่
เอากะสิได้ออกไปกินข้าวได้มั้ย ออกมาแต่ตลาดกับฝนตกแถตกว่า
มึงเด้อเก็บอันใส่ถุงไว้ให้พอเด้อกินแล้วมันก็จะเอาไปกิน
ภาพบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้ออันนี้หลังจากมาตลาดฝนก็ตกตกแต่ตกว่า ให้เบิ่งถนน ของประเทศเวียดนามพี่น้องที่อยู่ในตัวเมือง เราก็ติดไฟแดงอยู่ กระทายเห็นนะพี่น้องเนาะอันนี้ อ๋อตัว เสียงเก็บเหลือปกติอยู่นี่ ถ้าบ่ได้ยินเสียงแต่นี่ที่ว่า
ร้องเองได้
มีปัญหาว่าซั่น ให้เบิ่งพี่น้อง ฝนตกเลยพี่น้องเด้อก็เลยถ่ายให้เห็นภาพบรรยากาศน้อยหนึง ภาพบรรยากาศโดยรวม
ไม่ได้ถ่ายอันนี้ก่อนถ่ายอันนี้ก่อนดิไปทางไหน
โอ้งามเนาะ
งาม
ครัวเขาเจ้า
เอาเอาป้อนก็ไปอีกรถเอาป้อนไปอีกรถ
เอาไปอีกเอาไปอีก
หายแวบ
แบบกระพริบตาบัดหนึ่งเนาะ เอาตาไปใส่
เจ้า ตะบูหลาย
อืม
นั่นคือ มันเป็นอันเป็นอันนั้น
แม่น้ำแม่น้ำ
เด็กเจ้าลงเหมือนตะปูแล้ว
ขัวขัวข้ามแม่น้ำได้พี่น้อง
เหมือนตะปู
เออจ้าจ้าได้ดีแล้วอ่ะ อ่ะเออเออ เออจ้าไป
นี่เรือประมง
ไม่ใช่แล้ว
ช่วงช่วงนี้ไปเยี่ยมบ่ค่อยไป บ่บ่ เมื่อไปเยี่ยม
แม่น้ำก็กว้างกว้าง
เออ จะมาเขาเห็นที่แบบแบบ
การสัญจรของประเทศเขาเจ้าก็
ไกลว่าพักไปอยู่
ไกลใส่ซื้อหอนบน
มาวินบอกไกล
เรื่อย
ไกล พอแล้ว
เห็นบ่มันถ่ายต่อเอานี่พี่น้อง สังเกตเบิ่งเนาะอันนี้ถนนของประเทศเวียดนาม อ่าแต่แต่ว่าฝนตก ไปทางใดก็ฝนตก
บ้าน
อ่าจ้ะ
หอยปน
กิ๊กบาทหนึ่ง กิ๊กบาทหนึ่งสองจำใส่สองจำอ่ะกิ๊กบาทหนึ่งเอ๋ใส่สองจำมันเอ๋เอ้ยจ้าน่ะ ถ่ายหน่อยหนึ่งโอ้พี่น้อง ถนนของประเทศเวียดนามก็สิประมาณนี้แหละ แต่แต่ข้างนี้มีรถใหญ่หลายเนาะข้างเนาะแท็กซี่ก็มี อาคารสถานที่ก็ อันนี้อยู่ในตัวเมือง
เมื่อวานนี้ผ่านแทน
รถก็หลายคือกันเด้อพี่น้องเด้อ
หมู่บ้านนะตอนท้ากำลังมา รถบ่ค่อยหลายเนาะ
เอาอันนั้นมันอยู่นอกเด้อันนี้ก็เขามาในในตัวเมืองเนาะ รถก็อาจสิหลาย
จุงรถยันแต่เพ แต่เพแล้วขับรถไม่ได้ได้
ยันยันก็ต้อง
เบรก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  เบรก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 
อืมตึกตึกสูงก็หลายอยู่ได้พี่น้อง
ตอนนี้ที่ไปใส่
ตอนนี้
จะไปกินข้าว
อาจจะไปกินข้าว
แม่จะบอกกินข้าว
คิดไว้
ตัวหน่อยเนาะ
คิดไว้
กินข้าวดีกินข้าวดีไอ้ลูกกินข้าวดีได้
อืมตึกตึกนี่ก็สูงเนาะ
มีแต่ตึกสูงๆเหรอ
เฮ้ยตุ๊กนี่สูงกว่านี่ อันนี้ปอนทผัก
บ่แม่น
บ่แม่น
บ่ฮู้
กลายมาแล้ว แกะแล้วเนาะ
สนามกีฬา
อ้าตัวพี่น้อง
สนามกีฬาดังนี่ วัดที่วิสนามกีฬา
ที่ที่เฮามาเมื่อวานนี้เฮาเห็นอันคือคือสนามกีฬาเนาะก็จะแต้มรูปใส่ให้เด้
สนามกีฬาใช่ไหม มันน่าจะเป็นทางไหน
โอ้แม่นแม่น เฮาก็ตื่นนั่นเทื่อละบาทสองบาท เสียงบีบแก
แต่คิดว่าเออเขาขับรถพี่ได้ยังไง ที่แท้เขา เขามีแต่เขาก็บีบ เขามีเขาบอกมีแต่เขาก็เลยบอกบีบ นี่เลย ว่ามันถ้าไกลๆเลย
อื้อหือ ให้พี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศแบบ แบบบ่ได้ลงยางเลาะนะ
โอ้แถวนี้เขาเคยมา
<laughs> เคยมาเฮิงปานใด
ถ่ายแท็กซี่เหรอ ถ่าย
อ๋ออูแท็กซี่บ่
รถแท็กซี่คนร้ายเลย เขาเอ่ยว่ารถไฟฟ้า รถไฟฟ้าแล้วก็รถแท็กซี่ มันอยู่ในเหือง
มากินข้าว
ที่เขาอยู่ไหน
อืมพักไว้ก่อน สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ให้เบิ่งภาพบรรยากาศโดยรวมของอัน ประเทศเวียดนามทั้งตลาดแล้วก็ถนนเนาะพี่น้องเนาะ